ตั้งแต่ป้าใช้ตัวเนี้ยทาตัวนี้ไปกี่ครั้งคะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเนาะทานาโนพัทไปหนึ่งครั้งไปหนึ่งรอบเนาะแล้วก็ฉีดแอมโกน้ำกับแอมโกเอท็อปไป
ใช่ จักสี่ครั้งวะฉันก็ลืมเนาะ
ประมา
ประมาณสามบ่ว่าสามแหละ
ณ 3 ครั้ง แต่ว่านับจากนั้นมา3
ใช่
วันแล้ว
อืม
แล้วทีนี้ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใช้นาโนพัทกับฉีดแอมโก คุณป้ากรีดได้วันละเท่าไหร่คะ
30 31
30 30 นะคะ
40 ประมาณนั้นแหละ
หลังจากที่ใช้ตัวนี้แล้วป้ากรีดได้เท่าไหร่คะ
104 กิโล
104 กิโล แล้วก่อนหน้านี้เคยได้ถึง100 กิโลไหมในบริเวณในเนี้ย
ก็ก่อนนะ
ใน
ได้
แต่ก่อน
ปีกายได้ พูดถึงนะได้มันก็100 กว่ากิโลนี่แหละ
100 กว่ากิโลเหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้บ่อยใช่ไหมคะ
ก็มันมีลดมีเพิ่มนะอย่างนี้นะ
มีลดมีเพิ่มใช่ไหมคะ
อืมใช่
ตามสภาพอากาศเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ถ้ามันร้อนอ้าวนี่ก็ลดยางลด ไม่ว่าของใคร
อืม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 
ถ้าหน้าหนาวนี่ มันเย็นเนาะอากาศเย็น
จ้า จ้า
หน้าหนาว
แล้วที่นี่เราดูที่ยางที่ต้น
ได้เยอะ
อันนี้คือหลังจากที่เก็บไปแล้วใช่ไหมครับเก็บน้ำยางไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่
น้ำยางไปแล้ว
ที่นี่ยางเขายังไม่หยุดไหลก็เลยลองไว้เนาะ
ลงไว้ก็ได้ขีด
อืมนี่คือยาง
ลองเอาไว้ก็เลยได้ขี้ยางมาก้อน
บางต้นก็
อ๋อได้ขี่
นะ
ย่อยแค่นิดเดียว
ยางมา อู้นิ่มดี
ได้ขี้ยาง
นิ่ม
มาก้อนหนึ่ง
ลองแกะ
ดีกว่าที่จะปล่อยทิ้งให้มันไหลทิ้งเนาะ
อืม
ใช่เสียดาย
อืม
หลายๆต้นมันก็เป็นหลายขีดเหมือนกันหลายๆ
เนาะ ขาย
อันเนี้ยเนี่ยไม่มีกลิ่นแต่อันนี้อันเก่าใช่ไหมอันนี้อัน
ต้น
อันนั้น
เก่าอันดำๆเนี่ย
อันเก่าเมื่อกี้แกะ
อ๋อ
<laughs> มันไม่มีกลิ่นเลยใช่ไหม
อันนี้ ไม่มีอันเนี้ยนะอันเก่านะมีกลิ่นแต่อันเนี้ยมันไม่มีกลิ่นอืม
อันใหม่ไม่มีกลิ่นเนาะ อันใหม่ที่เราใช้นาโน
ใช่
พัดวันนี่ไม่มีกลิ่นเลยนะครับไม่เหม็นเนาะ
อืม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ก็นั่นเนาะว่าจะ